สวัสดีครับพี่น้องป้องปายเบิดทุกหม่องทุกบ่อนพบพ้อกับช่องหนุ่มบ้านดง channel คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวป่าครับอยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้อง บ้านทุ่งขุนน้อยอำเภอ ตำบลเจระแมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับบ่ไกลบ่ไกลจากตัวเมืองพอปานใดดอกครับพี่น้อง พาพี่น้องมาชม ฝีมือของสาวเดชอุดมว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นอยากโชว์ฝีมือตำบักหุ่งออกช่อง YouTube จักเทื่อแหน่ว่าซั่นเพิ่นว่า เลยจัดตามใจเพิ่นครับ กำลังตำบักพริกอยู่ครับพี่น้อง สิแซ่บสินัว ปานใดจั่งติดตามเบิ่งพี่น้อง จวดเลยเที่ยเนี่ย
พักบ่ได้ใส่ตัว ไปแล้วเนาะ
ล้างแล้วบ่นี่
เบิดก่อนนี้สิไว้บ่ไป
อืมล้างแล้ว
ถามผู้ซื้อมาเตี้ยละล่างหรือยังมะเขือเทศ
ล้างแล้วยัง
ล้างแล้วได้ถุงนี่ล้างหมดทุกอย่าง
คือบ่พ่อใหญ่
โอ้คือคือคือ
ไปไป
เอาไฟงามๆมาใส่
ใส่ได้หลายหน่วยด้วยคุ้มหลายใส่ได้หลายหน่วย
ซิมฝีมือ
คือบ่คือได้เอาไฟงาม
สาวเดชอุดมพี่น้อง
สาวเดชอุดมก็มา บักนาวบ่มีบ่นี่
ๆป้าทั้งขางเลยนะ
มันแนวเขียนเลยเออเนี่ย
ได้แล้ว
บ่มีแม่นบ่
เมื่อยังไงเนี่ยเมื่อน้ำมันละ วันนี้จะซื้อมือเดี๋ยวช่วงพอดี
ได้กินข้าวกับช่วงเนาะ
บักบักนาวบ่มีเด้อพี่น้อง
เอาเอาแซมใส่อันอิหยังก็
จ้า
ไอ้ใส่ลาบบ่ลงบักนาว
พวกนี้เราเปิดนี่ข้าวเดียวบ่เมา
ใส่
มาหอดแล้วก็เมา
เออ
บักนาวบ่มี
โอ้นั่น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 
โอ้ยตาบ่แนมบ่
ตาบ่เปรี้ยว
ยังผู้เบานะคือเห็นไว้
เนาะ
เอาเอา
โอ้ยผู้บ่าวนั่นฟ้าวแต่แล่นไปหาตัว
เออ
หน้าหายก็ไป
เอากว่าเขาเบิ่งแน่เลยบ่
ยัง
สูงมันได้
เฮ้ยมันสุกเองดอก
แต่ก็เปิดว่าแข็งด้วยนะ
เพราะว่าแกนเราให้ไปมากินนะ
แป้งบาทนะครับ
หืมเอา
มึงบาทเพิ่มดีกว่า เห็นไหมนี่ไม่มันเบิดแล้วนี่
ให้น้อยนึงมันสิเบิดแล้ว
แอนนี่คือว่าอะไร
ใส่หยังแน่ล่ะนั่นน้ำปลา
ใส่ปลาแดกไหม
ใหม่พิลุมพร
ใส่หยังแหน่
ใส่ใจ
ใส่ใจ
เออว่าใส่ใจว่าไหนเนี่ย
เออใส่ใจ
ใส่ทุกอย่างแต่เรื่องใส่ตำบักหุ่ง
ไอ้เรื่องไม่ใช่ผมสุรสเลย
เออผงชูรสอยู่ใส่นี่
โอ้ยผมบอกแกนี่ใจได้หลายบ่
ใส่บัว เออใส่ละผงชูรส อ๋อนี่นี่
อย่าใส่ได้อหอละหาใส่หอละ
ครับผมขึ้นรถ
แม่นอยู่บ่แม่นอยู่บ่ล่ะ
สิบเลย
แม่นแม่น
สอดหนึ่งกับพ่อเนาะ
เดี๋ยวแต่
โอ้ยบอกคุณมึงหลายใส่สองรถ
คิดว่ามันแซ่บก็ใส่
หลาย
หลายว่า
หลายๆ
ใส่ก็ได้
ใส่หลายแสบหลายบอก
ไอ้คุณว่าเมื่อกี้ทำเอาผิว
แม่น
ตายรสชาติจังไหนเนาะ ต้องแซ่บ
แซ่บตัวเนาะ
ซิมก่อนบ่เฮา
ส่งรถ
แม่แบบนะ
อุ้ยอุ้ย
นี่ ตัวนี้บอก
ใส่เบิดอยู่บ่นั่น เทใส่เบิดแล้วก็แล้วดอก
เรียกหน่อยไปตาไง
เนี่ย
คือบ่คือบ่
คือว่าใส่เบิดนั่น
เรียนเรียนเรียน
จงไว้หยังล่ะ
ถ้าอายถ้า หรือเอา หรือหรือทำไปท้ายที่ถ่าย เดี๋ยวเกียร์ที่เอาเองเนี่ยนะ ว่าอะไร หรือผมว่าตอนนี้มันไปเบิร์ใหญ่ เบิร์เบาสามารถเบา
ว่ามันได้โดนก็ใหม่เลย
อีหยัง
ไฟเบอร์มันได้โดนก็ใหม่ไหม
ทาน อ๋อไฟเบอร์บ่ล่ะ
บ่พีเหี้ย
โอ้ว่าว่าทานนี่ซั่นดอก
พาไฟเบอร์เนี่ยอะไรอีก
ก็ได้ว่าเอาเรื่องทานกัน
มาสิแม่มอด เอาและบ่นี่
ใส่เรื่องละหา
ไปจิ้มว่าคนต่ำจิ้มกันนะ
โอ้ยบ่เต้นลีลาใส่ดนตรีแน่นะ
เออเต้นเนี่ยเต้นเนี่ยพ่อใหญ่มหาบอกเต้นนะโอ้ยแต่บุ้งมันเต้นเนาะเต้นเนี่ยที่
ออกลีลาใส่ดนตรีเขานำแน่ซั่นดอก
คือเผ็ดแท้
อุตส่าห์เปิดดนตรีใส่ก็บ่ใส่ตามดนตรีเนาะ
โอ้ยดนตรีจักเพลงอีหยังเนาะ
อ๋อก็โซ่วงตัวหมอลำซิ่งนี่
โซ่วงบ่ มาซิมแม่ คือบ่มีไผมาซิมนำมอดมาซิม
โอ้ยต่ำ
เออคนตำว่าเออคนตำมาแซ่บก็แซ่บหมดนั่นล่ะ
เอารถจะวางต่ำเอาจะบอก
อย่าใส่ได้หอละหา
ใส่ห่อละสิบบ่ ซิมเด้อพี่น้องมาทานนี่มันจะแสบบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
มาแต่เดทเนี่ย
สั่งตรงมาแต่เดชอุดมครับเขามาในเมืองอุบล
คือซิมหลายเดือแท้ เอาน้ำตาลใส่อีกก่อนจักหน่อย
จิ้มแต่ว่าเป็น
เชื่อแรกได้นี่
เอ้า
นานๆที่ได้ได้ตำนี่
ได้เธอแหลก
นานๆที่ได้ตำส้มตำ
โอ้แต่ว่ามีบุญวาสนาอะไรได้ได้กินมื้อนี้
เออ วาสนาหลายได้นี่
ขายเราจะขายด้วยวัน
บ่ได้เกี่ยวกับไม้ชาตินี้ชาตินี้สิบ่อยู่มันสิขอลาไปคนไปอยู่บนเมืองฟ้ากลับมาสักเดือนเดีย เป็นได
แซ่บแบบ
แซ่บก็แซ่บเทลงจานเลยที่นี่ อืมโอ้น้ำลายแตกแล้ว ทางนี้ก็แม่น เอาใช่ละ
ภูมิใจเสนอ
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องจังไดก็แซ่บล่ะ อันนี้ก็แม่นลาบปลาสวาย
ตักไปกินรถนี่ตักไปกินรถนี่เอาเขาไปนำไปตักไปกิน
ทางนี้ก็เป็น ต้ม หัวต้ม กระดูกมันเนาะพี่น้อง ครับแซ่บอยู่ครับตำบักหุ่งสาวเดชอุดมครับมาตำสู่กินอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา สุดยอดฝีมือของเพิ่นอยู่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปต่อไปครับกับช่องหนุ่มบ้านดง channel ครับผม ไปเข้ามาเบิ่งก็ขอให้ ร่ำๆรวยๆสุขมันหมานสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ